สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้น 2 โซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0934236999 หรือ 0982705564 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
วัดตำหรุจัดพิธีทำบุญตักบาตรน้ำผึ้งหนึ่งในงานบุญใหญ่ของวัดตำหรุตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปีพระครูสุธรรมวิธาน พระอาจารย์สาม เจ้าอาวาสวัดตำหรุพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมแห่งวัดตำหรุจัดพิธีทำบุญตักบาตรน้ำผึ้งหนึ่งในงานบุญใหญ่ของวัดตำหรุซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 โดยมีพุทธศาสนิกชนชาวตำบลบางปูร่วมพิธีทำบุญตักบาตรน้ำผึ้งกันอย่างคึกคักณศาลาการเปรียญวัดตำหรุตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการสำหรับการตักบาตรน้ำผึ้งในปัจจุบันก็เป็นการทำบุญในวันพระทั่วๆไปโดยชาวไทยเชื้อสายมอญจะนำเอาอาหารต่างๆมาถวายพระแต่สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ขาดไม่ได้คือน้ำผึ้งบริสุทธิ์โดยน้ำผึ้งที่นำมาตักบาตรจะถูกนำไปใช้เป็นส่วนผสมของยารักษาโรคตามความเชื่อที่ว่าการถวายน้ำผึ้งแด่พระสงฆ์นั้นจะได้อานิสงส์มาก โดยจะมีการตักบาตรถวายข้าวต้มมัดเป็นเครื่องเคียงด้วย
ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โภ ภะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต สาธุ ผ้าไตรจีวรนะหนึ่งสองสามสาธุจตุปัจจัยนะดอกไม้ธูปเทียนนะครับหนึ่ง
สันติชา สันตา ปาราชา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม
ตายเลยลูก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย